สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าทำไปหลายคลิปเลย คุณผู้ฟังก็น่ารักฟังกันแบบจุกๆ แล้วก็คอมเมนต์กันน่ารักทุกคนเลย นางฟ้าพยายามที่จะแบบว่าไล่ตอบเมนต์ทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนที่จะไปปิดไฟเปิดแอร์แล้วก็นอนแบบชิลๆนอนจุ้มปุ๊ก อยู่กับใครก็ไม่รู้ของ FC ของนางฟ้านะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ขออนุญาตอ่านแบบว่าว่าวิวสยิวกิ้วนิดนึงนะคะ พลังงานไพ่3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ Major Arcana อีกแล้วค่ะ The Moon High Priestess นะคะ แล้วก็ราชาถือเหรียญรวย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เขาอยากรวย เขาอยากได้คุณ เขาอยากเอาเงินฟาดหัวคุณ อยากซื้อคุณไปกกอด พลังงานเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ my god มีคนคนหนึ่งอาจจะเป็นคนทางไกลธาตุน้ำธาตุไฟนะคะ มองว่าคุณเนี่ย โอ้โห น่ารักเซ็กซี่ ดูดีดูดีอ่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะ มองมุมไหนก็โดนใจ มองมุมไหนก็ถูกตาถูกใจไปหมดเลย ความน่ารักของคุณ ความ High Priestess ธาตุน้ำของคุณเนี่ย เขาอยากบอกว่า ราชาถือเหรียญคนนี้นะคะ อยากบอกว่าไม่ว่าจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าจะเจอใครมา ก็ไม่มีใครที่ทำให้เขาหวั่นไหวใจระทวย แบบใจระทมขมขื่นเท่ากับคุณ ความเงียบลึกลับน่ารักดึงดูดของคุณเนี่ย มันทำให้เขาตื่นตัวตื่นตูม แล้วก็แบบว่าตะการตามากๆ คุณนะ คุณสวย คุณน่ารัก คุณดูดีดูตะการตามากๆในสายตาเขา คุณอาจจะเกิดวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันพฤหัส วันอังคารได้นะคะ คนคนนี้บุคคลผู้ร่ำรวยมากด้วยบุญบารมีมองมาที่คุณเนี่ย คุณเป็นเหมือนสาวน้อย สาวน้อย สาวใหญ่ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พลังงานคุณน่ะหน้าเด็กอ่ะ คุณน่ะทำไมถึงได้สวยไม่ส่างถึงได้หน้าเด็กขนาดนี้ เวลาเขามองคุณนะ จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมก็ทำไฮไลท์หรือเปล่า คุณเนี่ยทำไมถึงได้ดูมีความแบบว่าปากนิดจมูกหน่อยตะมุตะมิน่ารักไปหมดเลย โอ้ยเห็นแล้วก็อดไม่ได้ อยากกินอยากกินอยากแบบว่าทำให้คุณมีความสุขนะคะ พลังงานของราชาถือเหรียญบุคคลผู้ร่ำรวยก็จะเป็นคนใจดีคนทางไกลเป็นอภิมหาความแบบว่าไกลมากๆเลยอาจจะเป็นต่างชาติแบบโอ้นู่นเลยอ่ะคนละซีกโลกกับคุณอเมริกาดูไบสวีเดนเดนมาร์กออสเตรเลียแบบใดๆก็แล้วแต่ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าสายเปย์อะสายเปย์ประมาณว่าเวลาคิดถึงคุณเนี่ยไม่รู้จะให้อะไรก็โอนให้โอนไวคนคนนี้เป็นคนที่แบบป๋าสปอร์ตใจดีพลังงานใครที่คิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ มีป๋าสปอร์ตใจดีต้องการคุณขั้นสุดค่ะอยากจะรูปไล้อยากจะอยู่ใกล้ๆอยากจะทำให้คุณฮ่า เขาเรียกว่าอะไรอะศิโรราบต่อเขา แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าความไกลกันน่ะความแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ถ้าหากว่าเขารวยมากๆนะ อยากจะเหมาเครื่องบินสักลำหนึ่งแล้วก็แบบว่าให้แบบว่าคนเนี่ยมาอุ้มคุณขึ้นเครื่องแล้วไปส่งเขาถึงบ้านเลย แต่มันก็ทำไม่ได้ไง เพราะว่าเขาไม่ได้รวยขนาดนั้น <laughs> เขาก็รวยแค่แบบว่านั่งเครื่องมาหาคุณหรือให้คุณนั่งเครื่องไปหาเขานะคะ หรือประมาณว่าถ้าหากว่าเป็นคนจังหวัดเดียวกัน คนประเทศเดียวกันศาสนาเดียวกัน เขาก็อยากจะขับรถอยากจะมากดกิ่งหน้าบ้านคุณติ้งนองติ้งนองแล้วแบบว่าปะแต่งตัวสวยๆป๋ามีตังเดี๋ยวป๋าจะพาออกไปช้อปปิ้งออกจะไปกินนั่นไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่น คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเกิดปีงู ปีไก่ ปีหมา ปีเสือนะคะ ปีลิง ปีกระต่าย แล้วก็ปีแพะได้ พลังงานคนคนนี้นะคะ รักแล้วก็หมกมุ่นเนี่ย เขาขอสารภาพกับคุณตรงๆเลย สิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้ หมกมุ่นอยู่ในความน่ารัก ความแบบว่าเอิบอิ่ม ความแบบ High Priestess ของคุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคนลึกลับไม่ค่อยพูด มีความแบบว่า ลึกลับน่าค้นหา เขาหมกมุ่นกับการที่อยากค้นหาคุณน่ะ ไหนดูซิ ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยโอ้เป็นคนที่มี sex appeal ซ่อนรูปใช่ไหม แบบแต่งตัวมิดชิดยังไงก็ยังดูเร้าใจไปหมด พลังงานของคนคนนี้ออกแนวหื่นกับคุณนิดนึงนะคะ หื่นแบบ ชอบแบบ แซวชอบแทะโลม แทะโลมคุณด้วยคำพูด แทะโลมด้วยการแบบว่านะ การแบบว่าพิมพ์หรือว่าไลน์มาหา คอมเมนต์ หรือว่าเวลาโทรหาคุณก็เหมือนแบบว่าจะมีอะไรแบบทะลึ่งตึงตัง ให้คุณวาบหวิวหัวใจเล่นนะคะ นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบอกเลยค่ะว่าเขาเก็บอาการไม่ไหว อากาศร้อนแค่ไหนนะ แต่คุณร้อนกว่าเยอะเลย ความน่ารักความเร่าร้อนความแบบว่าอู้ของคุณเนี่ยมันทำให้เขาแบบว่าใจสั่นคุณเนี่ยเข้าไปสั่นสะเทือนในหัวใจของราชาถือเหรียญผู้ชายคนนี้คุณเนี่ยเข้าไปสั่นสะเทือน แบบป๋าคนนี้เลยทีเดียวเชียวนะคะ ความแบบว่า High Priestess ของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไงทำไมเขาคิดแบบนั้น เราก็นึกว่าเขาเป็นสายบุญชอบปฏิบัติธรรมธรรมะธัมโมแบบว่าชอบบริจาคนั้นบริจาคนี้ใช่ค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นสายบุญแล้วเขาก็ชอบคุณที่คุณจิตใจดี มีความจริงใจ มีความน่ารักนุ่มนวลอ่อนหวาน แต่ลึกหนึ่งด้าน deep ของร่างกายกายหยาบด้าน deep ของจิตวิญญาณเขาเขาก็แบบว่า need you อ่ะก็มันอยากได้อยากได้อ่ะนะคะ นี่คือพลังงานค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าทำไมนะคืนนี้เขาไม่ได้อยู่กับคุณเนี่ยเขาเหงาเขาเหงามากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่บอกคุณก็คือเธอเหงาเหมือนกันไหมเธออยู่ตรงนั้นเธอสบายดีไหมเธออยู่ตรงนั้นเธอแบบว่าได้ยินเสียงหัวใจเราไหมเสียงหัวใจเราเต้นตึบตับตึบตับร่ำร้องเรียกร้องหาแต่เธอถ้ามันเจอกันไม่ได้ก็ขอคิดถึงเธอขอวอนเธอได้แบบว่าแบบปฏิบัติภารกิจกับเธอทางความฝันก็ได้นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งที่ร่ำรวยมากบารมีแต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถมีคุณได้นะคะ นางฟ้าไม่รู้นะว่าคุณเนี่ยคบกับเขามาเนิ่นนานแค่ไหนเลข3เลข7เลข11เลข4เลข8เลข12นะคะในชื่อวันเดือนปีเกิดหรือว่าตัวเลขบัตรประชาชนเลขมือถือหรือว่าเลขอะไรที่เป็นเลขสำคัญระหว่างคุณกับเขานะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะอยากบอกให้คุณรู้ว่าน้ำเสียงความน่ารักสรีระส่วนทรงองค์เอวของคุณเนี่ยตอนนี้พอเขาปิดไฟเปิดแอร์อยู่ในโพรงผ้าห่มเนี่ยได้ feel มากๆเลยโอ้ยทุกสิ่งอย่างกลิ่นกายกลิ่นแก้มกลิ่นน้ำหอมของคุณที่มันยังเย้ายวนตราตรึงอบอวลอยู่แบบนี้โอ้ยนึกถึงพลังงานไพ่แล้วก็แบบอยากใช้เงินก็อย่างที่บอกค่ะอยากใช้เงินแบบเหมาเครื่องบินแล้วก็ไปฉุดคุณขึ้นเครื่องบินไปส่งที่บ้านเขาเลยทีเดียวเชียวนะคะนี่คือพลังงานของความรู้สึกที่ใครบางคนคิดกับคุณแบบคิดพิเรนพิลั่นบ้ากามคิดทะลึ่งตึงตังแล้วก็ คิดกับคุณแบบ18บวกถ้าคุณไม่รู้มีคนคนหนึ่งนะคะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะราชาถือเหรียญชาวธาตุไฟกำลัง want you need you ต้องการ you แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเขาอยากให้คุณรู้ว่าความสดใสความเงียบความลึกลับความน่าค้นหาของคุณเนี่ยมันทำให้เขาแบบว่าสั่นสะเทือนมากตัวคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบว่าแปลกไม่เหมือนใครตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เงียบเรียบร้อยไม่ค่อยพูดแต่พูดทียิ้มทีก็แบบว่าโอ้ คุณอาจจะเกิดราศีมีนคุณอาจจะเกิดวันจันทร์ไฮพินเทศคุณน่ะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดแต่พูดทีก็ทำให้เขาแบบโอ้โห เหมือนตกลงไปในบ่อน้ำอมฤตเหมือนตกลงไปในสวรรค์ชั้น7ชั้น9เลยที่แบบว่าตกลงไปแล้วไม่อยากตื่นจากฝันเลยประมาณว่าเขาเนี่ยเมื่อได้รู้จักคุณแล้วอ่ะเขาก็อยากจะอยู่กับคุณตลอดเวลาอยากอยู่ใกล้ๆคุณอยากใช้อำนาจเงินตราบารมีของเขาเนี่ยให้คุณไปเป็นนกน้อยในกรงทองของเขานะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเขาอยากครอบครองคุณทั้งตัวร่างกายแล้วก็หัวใจแล้วก็อยากมอบความสุขให้คุณคุณเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนความอบอุ่นความน่ารักความร้อนในหัวใจเขาตอนนี้นะคะเขาบอกเลยค่ะว่าเขาร้อนมากหัวร้อนมากคิดถึงคุณมากแล้วก็ ไม่ว่านะคุณจะโพสต์อะไรในโซเชียลนะ เขาตามส่องตามสืบตามดู แต่เขาอาจจะไม่กล้ากดหัวใจ ไม่กล้าคอมเมนต์ ไม่กล้าอะไร เพราะว่าเขาต้องมีฟอร์มไงความมีอีโก้ มีอัตตาตัวตนของเขานะ คนคนนี้ขี้เก๊กมีฟอร์ม ไม่ค่อยพูดกับใครหรอก แบบหยิ่งทำเป็นแบบไม่สนใจเรื่องความรัก แต่กับคุณเนี่ยเยอะค่ะจัดเต็มค่ะ ถ้ามีใครได้มาเห็นข้อความเห็นไลน์ที่เขาคุยกับคุณนะ ทุกคนจะต้องผงะผงะว่าแบบฮะคนคนนี้เนี่ยนะโอ้โหคนดูดี ดูมีบารมีแบบ ดูมีหน้าที่การงานการเงินที่เป๊ะปังอลังการขนาดเนี้ย จะมีถ้อยคำที่มันทะลึ่งตึงกันตึงตรังแซวคุณกระลอกกระติดกับคุณได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือ ความรู้สึกสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณณตอนนี้มาก ๆ เลยก็คือ want you need you แล้วก็ like you แล้วก็แบบว่าส่องสำเบิงอยู่ตลอดนะคะ ความรักที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันไม่มีเรื่องบังเอิญ เขาอยากบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แบบผ่านอะไรมาก็เยอะอะแบบเจอคนมาก็เยอะผู้หญิงผู้ชายมาก็เยอะ แต่ก็ต้องมาหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ เขาไม่อยากไปไหนไกลจากคุณเลยค่ะ ต่อให้ต้องข้ามน้ำข้ามฟ้าเนี่ยแต่ใจเขาเนี่ยจิตวิญญาณของเขาเนี่ยผูกไว้กับคุณนะ คุณรู้หรือไม่ มีใครคนหนึ่งส่งพลังงานใช้กฎแรงดึงดูด ใช้กฎแห่งความรักความเสน่หา ผูกมัดไว้นะคะ เกี่ยวก้อยสัญญารักไว้กับคุณนะคะ ตอนนี้เขาอยากบอกว่า โอ๊ย อดรนทนไม่ไหวแล้วนับวันนับเวลารอเวลาที่จะมาเจอคุณนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูน้ำมีนกรกฎพิจิก want you need you แล้วก็อยากบอกให้ดูรู้ว่า เนี่ย ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วอะแบบคิดถึงมาก สนใจมาก อยากได้มากแบบ อยากเจอมากนะคะ คนคนนี้หวังดีแล้วก็แสนดีในชีวิตคุณเสมอเสมอและคุณเนี่ยเป็นคนเดียวที่ตรงสเปคเขาที่สุดนะคะ ความเป็นราชินีพระจันทร์ของคุณเนี่ยตรงสเปคโดนใจเขามากๆเลยนะคะ โอเค happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ